ขอเจริญพรบรรดาสาธุชนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมรายการมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับอาตมาพระมหาสมัยภาสุโกอีกคือเก่า ได้นำเรื่องบุญเรื่องทานมาฝากกับบรรดาคณะญาติโยม มื้อนี้นั่งอยู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมใบบุญบ้านดอนย่างตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เป็นหยังคือได้มานั่งอยู่นี่ก็คือสิมีข่าวดีมาบอกกับบรรดาคณะญาติโยม โดยเฉพาะผู้ที่มั่นคงในพระพุทธศาสนา ผู้ที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ที่บอกว่ามือของสังโฆเปล่าทำความดี หมายถึงว่ามื้อนี้ เอาละเสียงกองเสียงฆ้องเสียงระฆังสิได้บอกกับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเนี่ย ว่า ทาง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานขอนแก่น นำโดยท่านพระครูสุธีจริยวัฒน์ด็อกเตอร์หรือว่าท่านอาจารย์พระมหาสาครชิตังกโรได้พาเหตุโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ60พรรษาสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้นในวันที่1ถึง11เมษายนเพราะฉะนั้นก็เลยได้บอกบรรดาคณะญาติโยม มาเอาบุญเอาทานนำกันนี่เราสิมาบอกบุญว่า1เฮ็ดจังใด2เน้นบุญมาแล้วได้อีหยัง เฮ็ดบุญแล้วมันเป็นจังใด ก็คือว่า บางคนได้ยินข่าวจั่งซี้แล้วอยากสิไปอยากสิเฮ็ดอยากสิทำ ก็เลยขอแจ้งบรรดาคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ตามรับชมรายการ ว่า ผู้ใดมีจิตเป็นไทยมีใจเป็นกุศลมีจิตศรัทธา บ้านไกลบ้านไกล ก็สามารถที่สิมาร่วมบุญได้ แม้ว่าสิอยู่ต่างประเทศครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้บวชเณร ได้ส่งเสริมศาสนาทายาทของพุทธศาสนาเป็นสามเณรน้อยก็ถือว่าเป็นบุญหลายบุญไม่ได้เป็นนายเขาเพิงคันว่าบุญบ่พร้อมแสนสิดินกระเป๋าได้เนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าภาพบวชเณรได้รูปละ 2,500 บาทตลอดโครงการเลยอันนี้เป็น เจ้าภาพบวชเณร ปีนี้บวชทั้งหมดจักรูปตอนนี้ คาดว่า คือปกตินี่รับ 60 แต่ว่าเพิ่นมาสมัครเกิน แต่ว่าก็รับไว้คือเก่าประมาณ 80 รูป ดังนั้นบรรดาคณะญาติโยมสามารถเป็นเจ้าภาพได้ หรือว่าที่อยู่สามารถจองเป็นเจ้าภาพได้ มีหมู่บอกหมู่ มีเพื่อนบอกเพื่อน มีลูกบอกลูก อยากสิบวชเณรมาบวชนำกัน บวชเฉลิมพระเกียรติอยู่จังหวัดขอนแก่น แล้วไผอยากมาศูนย์ปฏิบัติธรรมใบบุญที่เห็นสถานที่น่าอยู่น่าเซาน่าพัก เพราะว่าสามเณรบวชแล้วสิมาพักอยู่นี่เด้ 10 มื้อ ดังนั้นบรรดาคณะญาติโยมสามารถมาได้ทุกเวลา มาเยี่ยมมายาม มาให้บุญมาให้ทาน มาฉลองศรัทธาของเจ้าของที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา บวชแล้วนี่สามเณรนี่เฮ็ดอีหยังแหน่ บวชแล้วสามเณรก็สิมีการศึกษาเล่าเรียน ภาคเช้าเรียนพุทธธรรมวินัย พุทธประวัติของพระพุทธเจ้า เพิ่นเป็นมาจั่งใด จั่งใดมันบวชเป็นพระพุทธเจ้า ตรัสรู้อยู่ไส อันนี้เฮาต้องสอนกันให้สามเณรได้รู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา สอง ธรรมะ ธรรมะก็ต้องสอน ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่นตรัสไว้แล้วนะ 2,000 กว่าปีเนี่ย เฮาต้องเอามาสอนเพื่อสืบทอดแล้วก็ส่งเสริมต่อไป คือจั่งญาติโยมที่ปฏิบัติธรรม การเฮ็ดงานต้องอาศัยธรรมะนะ เพราะฉะนั้นก็คืออยากสิฝากกับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่านเอาไว้ ต้องเรียนธรรมะ ธรรมะเหมือนยารักษาชีวิต ธรรมะเหมือนน้ำอมฤตให้ชิดชื่น ธรรมะเหมือนอาหารท่านกินกลืน ธรรมะเหมือนต้นไม้ร่มรื่นชื่นอุรา หากสิ้นธรรมหัวใจก็ไร้ค่า หากสิ้นธรรมชีวาเหมือนอาสัญ หากสิ้นธรรมทุกข์ก็โหมเข้าโรมรัน หากสิ้นธรรมชีวันเหมือนบรรลัยนะ เราต้องศึกษาพระธรรม เราก็ให้เณรน้อยเรียนพระธรรม วินัยก็คือว่ากฎของสามเณร ศีลของสามเณรมีหยังแหน่ ศีลของพระมีหยังแหน่ ศีลของแม่ชีมีหยังแหน่ ต้องให้เขาเรียนรู้เด้ วินัย การเป็นอยู่ การอยู่ในสังคม ต้องเรียนรู้ ภาคบ่ายเรียนภาษาอังกฤษตลอดเลย มีนักศึกษาต่างๆ มาซอยกัน เพราะฉะนั้นนี่แหละคือมาบอกข่าวบอกเล่าแจ้งกับบรรดาคณะญาติโยม ศูนย์ปฏิบัติธรรมใบบุญต้อนรับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชน ไผเฮ็ดบุญเฮ็ดทานแล้วก็สิได้อานิสงส์ก็คือว่าสำบายกายสำบายใจ สิเป็นเจ้าภาพน้ำปานะก็ได้ 1,000 บาท โครงการมีบ่โดนแค่ 10 มื้อ ดังนั้นขอฝากข่าวกับบรรดาคณะญาติโยมผู้มีจิตเป็นไทย มีใจเป็นกุศล สามารถติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็สิได้มาเฮ็ดบุญตามความมุ่งมั่นปรารถนา ท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้กับบรรดาคณะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ จงทุกท่านทุกประการ ขอเจริญพร